Ooh, it's gonna get colder overnight. The 50s.
สวัสดีค่ะเพื่อนพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศบ้านยามเย็นที่อเมริกานะคะ ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค
On Juan.
นะคะ <laughs> นะคะพอดี รู้สึกดีขึ้นนะคะ หลังจากเมื่อวานเนี้ยนะคะ ก็นอนทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็นอนอีกนะคะ เพิ่งจะลุกขึ้นมา รู้สึกโอเคขึ้นบ้างนะคะ หากเพื่อนๆเห็นนะคะ คลิปที่ไลฟ์ออกไปวันก่อนนะคะ ก็คือ เหมือนมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ระบบขับถ่ายนะคะ แล้วทีนี้ก็คือ แต่ก็ยังต้องไปหาหมอแล้วก็กินยาแล้วก็รู้สึกดีขึ้นวันนี้ก็เลยพาแฟนพาออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ จะให้เห็นบรรยากาศยามเย็นที่อเมริกานะคะ ก็คือ น้ำมันเขาก็ประมาณ 60กว่าบาทนะคะ ต่อ แกลลอนนะคะ แกลลอน อันนี้ก็ให้ดูนะคะว่า บ้านที่นี่นะคะ มันจะเป็นบ้านโดดเดี่ยวนะคะ บ้านโดดเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นแนวโดดเดี่ยวกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่า ต้นไม้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ต้นไม้ไม่ค่อยเยอะสาเหตุ เพราะว่า มันเป็นพื้นที่ราบเรียบนะคะ มันไม่เหมือนกับโซนของภูเขาอะไรต่างๆนะคะ ใครอยู่แวะมาทักทายกันได้นะคะ ใครอยู่แวะมาทักทายกันได้นะคะ อาจจะเป็นเวลาเช้าที่ไทยเนาะวันอาทิตย์ที่ไทยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ ก็โอเคแบบหนึ่งนะคะ ให้เราได้เห็นบ้านเมืองของเขาว่าที่เนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบไหนกันนะคะ เขาก็ ตอนเย็นนะคะรถจะติดเหมือนกันนะ เมืองไม่ค่อยใหญ่นะคะ คนประมาณ 300,000 กว่าคนนะคะ 300,000 กว่าคนสำหรับเมืองนี้นะคะ ที่ คอร์ปัสคริสตีเท็กซัสนะคะ ก็ เมืองไม่ค่อยใหญ่มาก แต่เป็นเมืองเติบโตนะคะ เมืองเติบโต ขุดเจาะน้ำมันนะคะ ขุดเจาะน้ำมันที่นี่เหมือนกันนะคะ ขุดเจาะน้ำมันนะคะ ก็จะเห็นร้านรวงเยอะเหมือนกันนะคะ โซนนั้นนะคะ อันนี้ไม่ได้ขับรถนะคะ ให้คนเขาให้คุณแฟนขับรถให้ ค่ะ ที่นี่นะคะ จะแตกต่างจากบ้านเราตรงไหนนะคะ มันเป็นชีวิต อีกแบบหนึ่งที่เราจะให้เห็นก็คือ ที่นี่นะคะ เขาก็จะมี speed limit เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ว่าเขามี sign speed limit นะคะ อยู่เท็กซัสนะคะ อยู่เท็กซัสนะคะ คุณน้ำฝนนะคะ อยู่เท็กซัสนะคะ มันก็จะโล่งๆ โล่งตรงนั้นก็คือเขาปลูกข้าวโพดนะคะ นี่ยังไม่ถึงฤดูปลูกนะคะ ยังไม่ถึงฤดูปลูกนะคะ อันนี้ก็คือมันไม่ใช่downtown นะคะ It's not downtown เลย this area.
No, downtown's far away a little bit, 30 minutes.
ประมาณเหมือนนอกเมืองนะคะอันนี้ก็ประมาณ 30 นาทีกว่าจะถึง downtown นะคะ เขาก็จะมีร้านขายยานะคะยาที่นี่นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปซื้อยาเองได้นะคะ อีกข้อมูลนะคะ คือหากกรณียาบางอย่างที่เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ที่เราสามารถซื้อได้คือซื้อได้นอกนั้นก็คือยาคุมพวกนี้นะคะ ต้องไปหาหมอหมดนะคะ ถึงจะซื้อได้ซื้อได้แค่บางรัฐนะ อย่างแคลิฟอร์เนียนี่น่าจะได้นะคะ แต่ในหลายรัฐจะไม่ได้นะคะ ทีนี้ตึกเขานะเพื่อนๆดูนะคะ ตึกมันไม่สวยนะ มันแบบเป็นแท่งๆนะคะ มันไม่เหมือนแบบประติมากรรมหรือว่าในส่วนของออกแบบดีๆ เหมือนบ้านเรานี่ไม่ใช่แบบนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะคะ อากาศดีค่ะ คุณน้ำฝน คุณน้ำฝนอยู่รัฐไหนคะนะคะ มันก็จะเป็นโล่งๆเตี้ยๆตึกเป็นแบบเหมือนไม่ได้ออกแบบอะไรมากมายนะคะ Right, Kitty? The building in here is so different from Thailand.
Yeah, very different. And Corpus Christi, the buildings are very square. You know,
ตึกเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแท่งๆนะคะ แต่บ้านเรานั้นคือจะออกแบบมาให้สวยนะคะ
the apartments are much different too, right?
อ๋ออาริโซนาใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณวริยาอาริโซนาอากาศเป็นไงบ้างคะคุณน้ำฝนนะคะ
Arizona?
Yeah, she from Arizona. ตึกตรงนั้นนะคะเพื่อนเขาจะเป็นเหมือนคูหาให้เราเช่านะคะ ที่นี่ตึกส่วนมากนะคะ จะไม่ค่อยเป็นสองชั้นนะคะ จะเป็นชั้นเดียวนะคะ ที่นี่อพาร์ตเมนต์ก็นะคะ ให้เพื่อนๆดูโซนอพาร์ตเมนต์ของเขานะคะ ที่นี่อพาร์ตเมนต์ก็ประมาณเกือบ1,000เหรียญนะคะ เกือบประมาณคิดเงินไทยก็ประมาณ30,000 บาทนะคะ30,000 บาทนะคะ เขาก็จะเป็นคือบ้านนะคะ ราคาของบ้านที่อเมริกานะคะ ก็คือมันขึ้นอยู่กับโซนที่อยู่หากเป็นโซนพัฒนาโซนใหม่อะไรต่างๆเนี่ยก็คือราคาจะแพงนะคะหากเป็นบ้านไหนที่อยู่โซนเก่าอะไรต่างๆนี่คือเขาก็จะไม่แพงนะคะ แล้วก็โรงเรียนอะไรต่างๆนะคะ ก็คือมันก็จะแตกต่างกันหากเป็นโซนใหม่นะคะ โรงเรียนก็จะได้เรตติ้งดีนะคะ ที่นี่นะคะเขาเรตติ้งโรงเรียนด้วยนะแบบไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราอาจจะเอาชื่อเสียงแต่ไม่ได้ทำเรตติ้งนะคะ แต่ที่นี่นะคะมีเรตติ้งนะ แต่ละโรงเรียนนะคะ อย่างในเมืองนะคะก็จะมีโรงเรียนที่ดีๆนะคะ ก็จะมีร้านให้เราเห็นนะคะ เพื่อนตรงนั้นก็คือไปซื้อทำสวนทำอะไรกันนะคะ ก็เป็นวิถีที่แบบให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งของการใช้ชีวิตในอเมริกานะคะ อย่างในหลายคนอยากจะมาใช้ชีวิตที่อเมริกาอะไรต่างๆนะคะ ว่าเรานั้นเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะคะร้านอาหารเขาก็เยอะนะคะที่นี่นะคะ แต่คนไทยไม่เยอะนะ คนไทยไม่ค่อยเยอะนะคะประมาณ100คนนะคะ อ๋อ ดีใช่ไหมคะ คุณน้ำฝนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ประนอมนะคะ อ๋อ T-Mobile they open here again.
Oh, they were closed before?
Yeah, look like they closed for a while เนาะ คือพี่บอกก่อนนะคะ ว่าค่าครองชีพแต่ละเมืองไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากันนะคะ อย่างหากแฟนของคุณทำรายได้ประมาณเดือนละปีละประมาณ2 ล้านบาทนะคะ ที่เท็กซัสอาจจะพอมีพอกินนะคะ แต่หากที่แคลิฟอร์เนีย อาจจะไม่พอชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นกับอันเนี้ยนะคะ ขึ้นกับรัฐที่อยู่นะคะ รัฐที่อยู่เป็นหลักนะคะ รัฐที่อยู่ ดังนั้นค่าครองชีพจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะไปทานพิซซ่านะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะ คือนอนประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> นอนประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็แบบก็ร้านรวงเขาก็โอเคนะคะ บางคนไทยที่นี่นะคะ ก็คือเยอะอยู่นะคะ ประมาณ100กว่าคน มีร้านอาหารไทยประมาณ5-6ที่นะคะ แต่มันก็จะเป็นเหมือนไทยไม่ไทยอเมริกันนะคะ คือรสชาติเขาจะเป็นเหมือนไทยอเมริกันนะคะ ให้เราได้เห็นดูนะคะ ที่นี่ดีอย่างนะคะ ก็คือการขับรถนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะโอเคกว่าขับที่ไทย Look at that guy try to sneak out.
That guy right there?
Yeah.
Well, he's trying to get out there that way. People are trying to let him in.
อือฮึ
But I wonder what he's doing.
Which guy?
Like kind of far over to the left, there's like two other lanes people can't get by.
อ๋อ
This is a crazy intersection.
นะคะ
It's always a mess.
Yeah, really?
And yeah. Sweetie, I have to tell you about the weather tomorrow.
What?
It's supposed to rain most of the day, but it's supposed to get down to 50, 49 degrees tomorrow night.
Oh, maybe we can
All day.
have a fire.
One last fire. Oh my goodness, that'd be fun.
<laughs> พรุ่งนี้นะคะจะฝนค่ะอากาศจะตกลงนะคะที่นี่นะคะก็คือพี่บอกก่อนนะคะว่าไก่ KFC หรือว่าอะไรต่างๆที่นี่นะคะฟาสต์ฟู้ดของที่นี่นะคะ จะเค็มเค็มกว่าบ้านเรามากเลยนะคะ คือฝรั่งนะคะเขาจะกินเค็มกันมากเหมือนไส้กรอกอะไรเงี้ยคือไม่มีที่ไม่เค็มเลยนะคะ ไม่มีที่ไม่เค็มคือพี่ไม่ค่อยกินนะ ไม่ค่อยกินนะคะ ไม่ค่อยกินมากสักเท่าไหร่อย่างแมคโดนัลด์นี่ก็คือนานๆทีกี่ทีก็คือคนที่บ้านจะไม่พาเข้าเลยนะคะ ไม่พาเข้ากินอาหารฟาสต์ฟู้ดเลยนะคะ ก็คือเริ่มพิมพ์เริ่มกินตอนที่ไปทำงานนะคะ ไปทำงานกับนายหัวหน้าเก่านะคะเขาก็พาไปทานร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยกลับมาก็โดนแฟนบ่น เขาไม่กินนะคะ นะคะ เอาให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณรัตดานะคะ คุณรัตดาเป็นไงบ้างคะที่ฟินแลนด์นะคะ ที่ฟินแลนด์เป็นไงบ้างเอ่ยนะคะ คุณรัตดาอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ใครจะไปตามช่องคุณรัตดาก็ไปดูได้นะคะ คุณรัตดาอยู่ฟินแลนด์นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ในอเมริกานะคะ อยู่ที่เท็กซัส USA นะคะ เมืองติดทะเลนะคะ แต่ไม่ได้เคยพาออกไปเลยนะคะ What you looking for?
It's a long light. <laughs> I could check my email, <laughs> but this light's so long.
What? นะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ <laughs> Cutie <laughs>
Look at us. We look good.
ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ พี่สุดารัตน์นะคะ We look good
Look, we look good. We're ready for our date.
<laughs> เป็น date night นะคะ
Can we do PDA?
What PDA?
Public display of affection?
No. <laughs>
I can't give you a kiss on the cheek in the restaurant.
อ่าฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณเมียฝรั่งพี่ต้อยนะคะใช่ค่ะฝรั่งชอบกินเค็มสวยมากๆสวยมากๆใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้หน้าสดนะคะหน้าสดนะคะเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าสักเท่าไหร่ก็คือเน้นหน้าสดเป็นหลัก <laughs> นี่ค่ะคุณสาที่บ้านนะคะอ๋อตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ6 โมงกว่าค่ะพี่ประนอมนะคะ6 โมงกว่า ห่างกัน12 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูห้างนะคะ เดี๋ยวเวลารอก็จะไปช้อปปิ้ง
Sweetie, you want to jump out?
Sure โอ เคนะคะ
It's about to rain too.
โอเค Let me jump out.
Yeah, you can go right. There's a car coming up to the right, but after he goes by, you can go.
โอเค
Careful.
โอเคโอ้ยฝนก็จะตกนะคะ ฝนก็จะตก พาเพื่อนๆมา เป็นห้างฝรั่งนะคะ มาร้านฝรั่ง ฮัลโหล
Yes, ma'am.
Yeah, two people.
How many?
Two.
It's gonna be like an hour and 45 minutes.
45 minutes.
An hour and 45 minutes.
I see. Okay.
You want to wait?
Yeah.
Here. Can I get a phone number
361.
and a name?
Tim. TIM.
Okay, actually, give me 1 second. Let me just see. Actually, take her to 22. Yes. He can take you back right now.
Okay, thank you. Okay, thank you. Yeah, okay.
You have a question?
You're not the waiter, right?
The waiter will be here soon.
Okay, thank you. นี่เพื่อนๆนะคะพามาที่ร้านฝรั่งนะคะ โอเคนะคะ คนยุบมากนะคะ อ๋อค่ะ คุณค่ะ โอเคนะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ